เที่ยงนี้เดี๋ยวทำกุ้งอบวุ้นเส้นครับ เริ่มต้นด้วยการ ใส่หมูสามชั้นเข้าไป layer แรกก่อน ติดกระทะ รากผักชีกระเทียมนะครับพริกไทย วุ้นเส้นนี่เมื่อกี้เราแช่น้ำไปสัก5 นาทีให้มันนิ่มๆมัน ใส่ไปเลย โรยมันทั่วๆ กุ้งชีแฮ้ เนี่ยแล้วก็เอาต้นหอม วางไว้ ด้านบน ปิดฝา เปิดไฟ
Okay, 5 minutes and counting.
ไฟอ่อนๆเงี้ยสัก5 นาทีก่อน ให้มันรีดไขมันออกมาจากมันหมู ระหว่างนี้ก็เตรียมซอส ซอสนี่ก็จะมีน้ำมันงาซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสถั่วเหลือง แล้วก็น้ำตาล นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำเข้าไปในนี้ด้วยเพื่อให้มัน มีความชื้น ผ่านไป5 นาทีนะครับ มีความร้อนขึ้นมานิดหน่อยเดี๋ยวเราจะเริ่มเติมน้ำซอสละ ค่อยๆตักไปเฉลี่ยเกลี่ยไป จะได้ทั่วถึง โรยตรงขอบๆด้วย ราดบนกุ้งอย่าลืม มันได้เข้าเนื้อ ปิดฝาไว้ตามเดิม อีกสัก5 นาที เดี๋ยวนาทีสุดท้ายจะมาเร่งไฟให้เป็นไฟแรงคือ ชอบตรงเส้นมันจะเกรียมๆติดกระทะนิดนึงตอนจบ เร่งไฟหน่อยเร่งไฟ1 นาทีสุดท้าย ทำดูก่อน เตรียมตัวนะเปิดแล้วนะ เป็นไงสวยงาม สุกพอดีพอดี ขั้นตอนสุดท้ายคือโรยผักชีครับ เดี๋ยวเวลากินก็จะมี ความคลุกๆอร่อย นี่ครับคลุกแล้วครับเป็นแบบนี้